ปลูกผักขายรายได้ดี เช็คราคาผัก สำรวจราคาผักวันนี้ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคากวางตุ้งใบ เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งดอก เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งไต้หวัน เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำดอก เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีแต่งผล เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีไม่แต่งผล เมื่อวาน สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีม่วง เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำหัวใจ เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้าต้น เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาคะน้ายอด เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุยแต่งผล เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุยไม่แต่งผล เมื่อวาน ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหอม เมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดเขียวปลี เมื่อวาน ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งจีน เมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้า กรัม เมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อมัด วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อมัด ราคาผักบุ้งนามัด สิบ กรัม เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อมัด วันนี้ แปดสิบ บาทต่อมัด ราคาผักขึ้นช่าย เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาต้นหอม เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีฝรั่ง เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีลาว เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น สิบ บาท ราคาผักชีไทย เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคารากผักชี เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบสะระแหน่ เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบกะเพราเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบกุยช่ายเขียว เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบยี่หร่าเมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบแมงลัก เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบโหระพา เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาต้นกระเทียม เมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดแก้ว เมื่อวาน หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหางหงส์ เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากุยช่ายดอก เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากุยช่ายขาว เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกหอม เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบมะกรูด เมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบชะพลู เมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นตะไคร้ เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายซอย เมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายหัว เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข่าอ่อน เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข่าแก่ เมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงซอย เมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงหัว เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงอ่อน เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกขี้หนูสวนหอม เมื่อวาน สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกกะเหรี่ยง เมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาเขียว เมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาแดง เมื่อวาน ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียว เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดง เมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าเขียว เมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ห้า บาท ราคาพริกชี้ฟ้าแดง เมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสนเขียว เมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสนแดง เมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำขาวเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำเขียวเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำแดงเมื่อวาน สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหยวกเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกเหลืองเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกไทยอ่อนเมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วฝักยาวเมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง ยี่สิบ บาท ราคาถั่วพูเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วลันเตาเมื่อวาน หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาลูกน้ำเต้าเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบงูเมื่อวาน สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบหอมเมื่อวาน ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบเหลี่ยมเมื่อวาน ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวอ่อนเมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวแก่เมื่อวาน สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระขี้นกเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระจีนเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะละกอดิบเมื่อวาน ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือพวงเด็ดคั่วเมื่อวาน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือพวงไม่เด็ดคั่วเมื่อวาน เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือม่วงเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือยาวเมื่อวาน ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลายเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลิงเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือสดิ้งเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือไข่เต่าเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเปราะเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเหลืองเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาเบอร์กลางเมื่อวาน สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาอ่อนเมื่อวาน ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงร้านเมื่อวาน สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงไทยอ่อนเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงโมอ่อนเมื่อวาน ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเขียวเมื่อวาน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานแดงเมื่อวาน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเหลืองเมื่อวาน หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กเมื่อวาน สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลางเมื่อวาน สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่เมื่อวาน ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศถอเขียวเมื่อวาน ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศถอแดงเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศถอแดงปนเขียวเมื่อวาน ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศราชินีเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศสีดาเมื่อวาน ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศเนื้อเมื่อวาน แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดฝักอ่อนเมื่อวาน หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกระเฉดมัดสิบกรัม เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อมัด วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อมัด ราคาผักปลังเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกรัม ราคาดอกสลิดเมื่อวาน สองร้อยยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อยยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานบ้านเมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานป่าเมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวปลีเมื่อวาน สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบบัวบกเมื่อวาน สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาสายบัวลอกเมื่อวาน สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ เมื่อวาน สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด บี เมื่อวาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี เมื่อวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวไชเท้าเมื่อวาน ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมแดงไม่ตัดจุกเมื่อวาน เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กเมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์กลางเมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่เมื่อวานหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาแครอทไทยเมื่อวานยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมราคาหอมหัวใหญ่ไทยเมื่อวานสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมราคามะนาวเบอร์เล็กเมื่อวาน หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อหกร้อยลูกวันนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อหกร้อยลูกราคามะนาวเบอร์กลางเมื่อวาน หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อห้าร้อยลูกวันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อห้าร้อยลูกราคามะนาวเบอร์ใหญ่เมื่อวาน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อสี่ร้อยลูกวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อสี่ร้อยลูกราคาปรับขึ้นห้าสิบบาทราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็กเมื่อวานสองร้อยบาทต่อห้ากิโลกรัมวันนี้สองร้อยบาทต่อห้ากิโลกรัมราคาลูกมะกรูดเบอร์กลางเมื่อวานสองร้อยหกสิบบาทต่อห้ากิโลกรัมวันนี้สองร้อยหกสิบบาทต่อห้ากิโลกรัมราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่เมื่อวานสามร้อยบาทต่อห้ากิโลกรัมวันนี้สามร้อยบาทต่อห้ากิโลกรัมราคาเห็ดกระด้างเมื่อวานสองร้อยบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดขอนขาวเมื่อวานสองร้อยบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดนางฟ้าเมื่อวานเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดนางฟ้าภูฐานเมื่อวานหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กเมื่อวานเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดฟางเบอร์กลางเมื่อวานแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่เมื่อวานหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมราคากระเจี๊ยบเขียวเมื่อวานสามสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาผักชะอมเมื่อวานยี่สิบห้าบาทต่อกรัมวันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกรัมราคาแรดิสเมื่อวานแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์เล็กเมื่อวานสิบสี่บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์กลางเมื่อวานสิบหกบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่เมื่อวานยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดหวานเบอร์เล็กเมื่อวานเก้าบาทต่อกิโลกรัมวันนี้เก้าบาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดหวานเบอร์กลางเมื่อวานสิบเอ็ดบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สิบเอ็ดบาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่เมื่อวานสิบสามบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สิบสามบาทต่อกิโลกรัมราคามะรุมปอกเปลือกเมื่อวานห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมราคามะรุมไม่ปอกเปลือกเมื่อวานสามสิบบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัมราคากล้วยน้ำว้าเบอร์เล็กเมื่อวานสิบสองบาทต่อหวีวันนี้สิบสองบาทต่อหวีราคากล้วยน้ำว้าเบอร์กลางเมื่อวานยี่สิบห้าบาทต่อหวีวันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อหวีราคากล้วยน้ำว้าเบอร์ใหญ่เมื่อวานสามสิบบาทต่อหวีวันนี้สามสิบบาทต่อหวีราคากล้วยหอมดิบเบอร์เล็กเมื่อวานสามร้อยยี่สิบบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวีวันนี้สามร้อยยี่สิบบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์กลาง เมื่อวาน สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์เล็ก เมื่อวาน สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์กลาง เมื่อวาน สองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี วันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ